สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับนิรมนโบสรุ Channel นะจ๊ะ มาจ้า นิรมนขับรถเดินทางกลับบ้านที่นอร์เวย์ที่ทางใต้นะพี่น้อง นิรมนจะพาพี่น้องแวะเก็บเห็ด เห็ดผึ้งนะ เห็ดผึ้งนะพี่น้อง เห็ดผึ้งเรอสคูปจ้ะเพื่อนๆ จ้า มันจะชอบออกตามป่าเขาหัวโล้นอย่างนี้นะคะ เห็ดอันนี้พี่น้อง นิรมนขับรถผ่านมาเห็นเยอะมาก แต่ไม่มีที่จอดรถจ้ะเพื่อนๆ จ๋า พอดีตรงนี้เห็นอยู่นิดหน่อยแล้วมันมีที่จอดรถด้วย มาเราไปเก็บกันเพื่อนๆ ตามนิรมนมาจ้ะ ต้องมองดีๆ นี่ดอกงามๆ นิรมนก็บ่มีมีดมีหยังลงมานำได้พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดข้างทางค่ะ เออ มาเก็บเห็ดผึ้งนำนิรมนเด้อบัดนี้ เนี่ยกำลังออกเยอะพี่น้อง แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถเก็บเนาะ อู้ สวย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  สวยสวยพี่น้องสวยสวย งามบ่ งามบ่ มีหลายอยู่ มันหักเฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย ทางด้านนู้นก็มีนะ แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถเพื่อนๆ จ๋า นี่สวยไหมคะ มามามา มาเก็บด้วยกันกับนิรมนเด้อ เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกส้ม มา มา มาพี่น้อง นิรมนไม่มีมีดมาตัด ไม่มีอะไรตัด เพราะนิรมนเดินทางกลับบ้านเนาะ นั่งรถมาจ้ะเพื่อนๆ จ๋า นี่ ถ้ามันเป็นเขาหัวโล้นอย่างเงี้ยมันจะออกเยอะจังเพื่อน นี่มันแก่หมดแล้ว นิรมนมาไม่ทันตรงนี้ มันจะออกเยอะ เห็ด พวกเห็ดผึ้งขาลายครับ บางที่ก็จะเป็นขาขาวนะ นี่ เกือบมาไม่ทันพี่น้องเอ้ย สามสี่ดอกนี้ นู่น ตรงนู้นแก่หมดแล้ว ถ้าดอกตูมๆ มันเราต้องมองดีๆ นะเพื่อนๆ ไปหากันต่อ โอ้โห บักโม่บักแตง เฒ่า เฒ่าแฮง เบิ่งสิลกให้เบิ่งพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ใหญ่กว่าหน้าหนูเด้อนี่ ใหญ่กว่าหน้านิรมนอีกพี่น้อง <laughs> โอ้ย เสียดายเอาไว้มันเฒ่า เล่นอยู่นำมันนี่แหละ ให้มันออกแม่แผ่เสื้ออยู่เนี่ย มาบ่ทันพี่น้อง เต็มทางอยู่ มันหักเฒ่าเบิด นี่เพื่อนๆ นี่เราได้อีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่งามเลยเพื่อนๆ จ๋า งามเลย นู่นอีกดอกหนึ่ง ไปไปไปเอาอีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ ย่างเก็บเอาโลด ถ้ามันเห็นหมู่มันแล้ว เห็ดอันเนี้ยมันสิออกพรึบเลยจ้ะเพื่อนจ๋า นี่ งามไหม งามไหมนี่ โอ้ ขาบักใหญ่บักเตเลยนี่เพื่อนๆ งามคัก งามคักงามแน่ อะไรเรือพุ่นน่ะพี่น้อง ขาเพิ่นวาย วาย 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 ขาบักใหญ่เลยเพื่อนๆ พุ่นน่ะ โอ้ย สวยไหม สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย โอ้ย เห็ดเผิ้งดอกนี้งามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ ต้องย่างเลาะหาจับเจือฮะ ถ้ามันบ่โผล่ขึ้นมาหัวมัน นิรมนแนมบ่เห็นเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย งามคัก โพดโพบักโม่บักแตง โพดโพบักโม่บักแตง อยากฟ้อนใส่ไว้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังสิขับรถกลับบ้าน <laughs> เห็นเห็ดจอดเก็บเห็ดข้างทาง เอาถุงเก็บ บ่มีหยังใส่แล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเจอ พี่น้องเจอ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ค่ะดอกหนึ่งเนี่ย เนี่ย เขาเราป่าเราก็จะประมาณนี้นะ <laughs> ข้างทางเลยพี่น้องนี่ โอ้ย งาม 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 งามคักงามเหลือ พุ้นนั่นพี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกงามๆ พอดีเก็บเลยเพื่อนๆ จ๋า พอดีเก็บเลย นี่ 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 โพดโพ หมากโม่ หมากแตง งามบ่จ้ะ นี่เห็ดเผิ้งนี่แซ่บๆ พี่น้อง มันจะมีสองสายพันธุ์ ขาขาวนะเพื่อนๆ จะมีขาขาวดอกส้มด้วยนะ นี่ งาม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  โอ้ พี่น้องเสียดายมันเฒ่าเบิด ไป ไป ไปหากันต่อ เอ้ย เพื่อนๆ นี่ละมนมาไม่ทัน มาไม่ทันดอกนี้ค่ะ แก่เลย แล้วดอกนี้เรากินได้ไหมเอ่ย ดอกนี้เรากินได้ไหมเอ่ย ยังแข็งอยู่เพื่อนๆ ยังแข็งอยู่จ้ะ ยังแข็งอยู่ ว้าว นี่ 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 ยังแข็งอยู่จ้ะ พี่น้อง มันกำลังออกตะมุติมินี่ แนมบ่เห็นได้ทางน้อยๆ ค่ะ นี่ละมนสิแนมบ่เห็นพี่น้องเนี่ย ก็บ่แม่นอ่ะเนี่ย อันนี้บ่แม่น โอ้ย เห็ด เป็นเห็ดคล้ายๆ เห็ด สวยไหม สวยไหม เดี๋ยวเราค่อยเดินไปฝั่งนู้นกันนะ ผ่านมาทางนู้นพี่น้องเยอะมากทางนู้นนะ แต่หาที่จอดรถไม่ได้เมื่อกี้ ไม่ปีนมา นี่ละมนเอาถุงมาเก็บเห็ด น้องเห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้องเจอ โอ้ เต็มเลย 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 นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจออีกดอกหนึ่งแล้วจ้า นี่จ้ะ เห็ดคำหมากพี่น้อง เห็ดคำหมากเต็มเลยนะ เห็ดคำหมาก เห็ดคำหมากเนี่ย อุ้ย ไม่ได้ ตะกร้าไม่มีใส่เพื่อนๆ โอ้ย เห็ดอันนี้ออกแล้วนะ เต็มเลยนี่ เห็นไหมเนี่ย สวย สวยเลยเพื่อนๆ จ๋า อุ้ย สวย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  ดอกงามเลยนี่ อย่างงามเลยพี่น้องจ๋า บ่สะออนนำนี่ละมนบ่ มาเด้อ มาเก็บอันเห็ดเผิ้งอันขาลายนำกันเด้อจ้ะ เลอสกูปเนาะ ชื่อมันก็ได้ นี่ นี่ละมนเอามาเรียงถ่ายรูปจ้ะเพื่อนๆ จ๋า มาเรียงถ่ายรูปสวยๆ จ้ะ เอาไว้ทำปกมันเนาะ สวยไหมจ๊ะพี่น้องเจอ นี่แค่ขึ้นมาริมๆ ถนนนะ นี่ไม่ได้ตั้งใจเก็บนะเพื่อนๆ นี่ ขับรถผ่านเห็นก็เลยแวะจ้ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเห็นเพื่อนมันแก่ๆ เราจอดเลย จอดดูเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่เห็ดสายพันธุ์นี้ มันจะชอบออกตามเขาหัวโล้นแบบนี้นะ ชอบออกตามเขาหัวโล้นแบบนี้ เห็นไหม เห็ดเยอะเลย เห็ดคำหมาก เห็ดก่อบ้านเราจ้ะ โอเค นี่ละมนจะลองเลาะๆ ดูอีกสักนิดนึง ถ้าเห็นเพื่อนมันที่เป็นแก่ๆ เดินเลยเพื่อนๆ เดินหาเลย เห็ดสายพันธุ์นี้น่ะ เยอะมาก เพื่อนๆ นี่ละมนมาไม่ทันเนี่ย แก่หมดแล้วเนี่ย มาไม่ทัน แก่หมดเลยเนี่ย สามสี่ดอกโน่น ตรงโน้นอีกแก่หมดเลยเพื่อนๆ โอ้ย ไม่มีใครมาเก็บมันเนาะ โอ้ย แก่หมด แก่หมดนะ เบิ่งพี่น้อง พิลึกเห็ดมาบ่ทัน มันเฒ่าปะพุ้นนะ ปื้อ ดอกฮาวเมืองบ้านเนี่ย พิลึกแล้ว โอ้ อีกดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เฒ่าปะนี่ละมนหมด โอ้ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเฒ่าปะหนูหมดแล้ว เห็ดเผิ้งปีนี้ มาบ่ทัน มาบ่ทัน พิลึกพิลือ อุ๊ย เจอแล้ว เจอแล้วเพื่อนๆ เจออีกแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ สองดอกเลยจ้ะ นี่ นี่ งามบ่ งามบ่เพื่อนๆ สวยไหมคะ สวยไหม โอ้โห นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ จ้า เนี่ยป่าเขาจะเป็นป่าอย่างนี้เนอะ ป่าหัวโล้นเด้อ โอ้ย สวย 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 เพื่อนๆ สวย สวย งามบ่ โอ้ ขา ขาพี่น้อง โอ้ ขาใหญ่ขนาดเลย ว้าย โอ้ย นิรมนไม่มีมีดเลยเพื่อนๆ โอ้ย พูดอะ เป้ย งาม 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 มาเด้อ มาเก็บนำกันเด้อ โอ้ย ก็ขับรถกลับบ้านพี่น้อง เห็นเขาแบบนี้ก็เลยอดใจไม่ได้ ลงแวะเลย เห็นดอกแก่มันข้างทาง นิรมนแวะเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า แวะเก็บเลยจ้ะ นี่ นี่ นี่อีกดอกนึงเพื่อนๆ เนี่ย โอ้ ดอกนี้แก่เนาะ แต่ดอกนี้กินได้ไหม ว้าว ดอกนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ สวยจ้ะ สวยจ้ะ เว้ย เราได้ นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ คะ นี่ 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 ว้าว ว้าว ขอชม ขออวดเห็ดนะคะ ขออวดเห็ดจ้า พี่น้องจ้า ขออวดเห็ด ขออวดเห็ด อวดเห็ด พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เห็ดเรา ดีแต่ตะกร้านิรมนมันเหลืออีกอันนึง เหลือจากเก็บเห็ดบ้านสาวสกลมา <laughs> จะเพื่อนๆ จะเดินต่อกันปะ ไปหาต่อ หาต่อ เสือเกาะ เสือเกาะ นี่พี่น้อง นี่ นี่ดอกนี้สวยมาก เจออีกแล้วค่ะ ข้างทางเลยนะเพื่อนๆ นี่ป่ามันจะเป็นประมาณนี้นะ เขาแบบนี้นะ เห็ดอันนี้ชอบออกนี่เพื่อนๆ เนี่ย เห็ดอันนี้ชอบออกเขาแบบนี้นะคะ นี่ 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 ดอกนี้แก่ไหม แก่ไหมเอ่ย โอ้ แก่แล้วพี่น้อง บ่เอามันดอก เฒ่าแล้ว นี่ เราเลือกเอาแต่ดอกหนุ่มๆ มันเนาะ ไป ไป นี่ไง ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย พี่น้อง สองสามดอกเนี่ย มันดอกแก่แล้ว แก่แล้ว เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เต็มเลย แต่เราอยากได้ตุ่มๆ นี่ ตุ่มนี่ มีดอกนะเพื่อนๆ เด้อ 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 นี่ งามบ่พี่น้อง มาเกือบบ่ทันนี่ นี่ก็ได้ โอ้ย แมงหมี่แมงวันพี่น้อง แมงหมี่แมงวัน งาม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  โอ้ย แดดส่อง งามอยู่ งามอยู่ อันนี้ขาอยากน้อยตัวเนี่ย ขาอยากน้อย ถ้ามันใหญ่แต่ขาอยากน้อยพี่น้อง นี่ตุ่มๆ เขานี่ ถ้ามันบ่โผล่ขึ้นจังซี่ นิรมนแนมบ่เห็นเห็ดเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่โผล่สิบ่เห็นเห็ดค่ะ นี่ดอกนึงจ้ะ นี่นี่ ถ้าจังซี่แนมบ่เห็นพี่น้องเนี่ย เนี่ย มักแซ่บแท้ๆ ดอกน้อยๆ มันนั่นเนี่ย ตุมุติมิ นี่ ตรงนี้เราได้สี่ดอกนะเพื่อนๆ นี่สี่ดอก สี่ดอก โอ้ หล่น โอ้ย เกือบมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ย หยิบบ่ได้ หยิบบ่ได้ ได้สี่ดอกนะเพื่อนๆ สี่ดอก สี่ดอก โอ้ย หัวหักได้เด้อ มาเอาหัวมัน ดอกนั้นกินได้ไหมไม่รู้ โอ้ย ดูดิ ดูดิ ดูดอกนี้ดิ นี่พี่น้อง โอ้ ดอกหนุ่มมัน โอ้ย หัวหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หัวหักอีกแล้วพุ่นน่ะ โอ้ย หัวหัก หัวหัก นี่เฒ่าแล้วดอกนี่ เฒ่าแล้ว แต่ที่จริงยังกินได้นะ เขายังแข็งอยู่เนี่ย เห็นไหม ยังกินได้อยู่ แต่นิรมนไม่เอาแล้วเพื่อน เราหยิ่ง เราหยิ่ง หยิ่ง สวยเลือกได้วะ สวยเลือกได้ ในดอกนี้ล่ะ กินได้ไหมเอ่ย แต่ดอกใหญ่ๆ นะพี่น้อง นี่ นี่ก็ยังกินได้อยู่จ้ะ แต่มันแข็งอยู่ แข็ง แข็งอยู่พี่น้อง พี่น้องจ้ะ แข็งอยู่ เดี๋ยวเราค่อยเดินขึ้นไปดูตรงนู้นเนาะ เจออีกแล้ว งามคักงามแน่ อะไรเรือนี่พี่น้อง โอ้ มีแต่ดอกเฒ่าๆ เดี๋ยวนิรมนพาไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวนิรมนพาไปเบิ่ง เก็บดอกนี้ก่อน งามบ่ งามบ่นี่ งามบ่ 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 มาเก็บนำกันพี่น้อง มา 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 โอ้ย งาม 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 ผู้ทางผู้ดอกบักใหญ่ ดอกเฒ่าพี่น้อง ดอกเฒ่า ทางพี้ก็ดอกเฒ่าบานเจอเลอเซเล่อยู่พี่น้องพุ้นนะ นิรมนมากินแต่ดอกส่ำนี้ ส่ำนี้ ส่ำนี้พี่น้อง งามหลาย งามหลายนี่ นี่ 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 อันนี้แม่นบ่ดอกเนี่ย ว้าย เดี๋ยวไปทางใดก่อน โอ้ พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ พี่น้อง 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 ว้าย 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 ต้องเบิ่งจะเตือได้เห็ดอันนี้ ว้าย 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 พี่น้อง ว้าย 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 พี่น้อง นี่ เอ้ย งาม งามคัก เก็บเห็ดอยู่ผู้เดียวข้างทาง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ป้า ดอกเฒ่า ดอกบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ เฒ่าเบิดพุ้นน่ะ โอ้ย นี่ก็เน่าพี่น้องเนี่ย โอ้ย มาบ่ทัน นี่ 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 หัวขามันยังแข็งอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย เสียดายพุ้นน่ะ แมงกินหมดพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ว้าย งามแท้ๆ งาม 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 เบิ่งพี่น้องนี่ โอ้ย อีหยังนี่ เฒ่าบ่ โอ้ ขาบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย เอาได้บ่ อย่าหักเด้อลูก โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง ยังกินได้อยู่พุ้น โอ้ ดอกบักใหญ่ บักใหญ่พี่น้อง เบิ่งนี่ เห็ดอันข้าวหมาก อันนี้กินบ่ได้เด้อ เห็ดข้าวหมากตัวนี้ นิรมนบ่กล้ากิน นี่พี่น้อง งามคัก งามแน่ อะไรเรือ เสียดายดอกมันนะเว้ย ว้าย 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 พี่น้องไปดูดอกนู้น โอ้ ขี้สัตว์เต็มเลย นี่ดอกไงพี่น้อง นี่ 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 โอ้ มันจะเอาได้ปะเนี่ย โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ โอ้ ล้ม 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 พุ้นน่ะ เอ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่บักเตพุ้นน่ะ เต็มตะกร้าแล้ว ได้สามสี่ดอกก็เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ขาบักใหญ่พุ้นน่ะ ป้า พี่น้องมาเบิ่งเห็ดนำข่อยเด้อนี่ เห็ดเผิ้งเดอสกูพี่น้อง เป้ย ยังบ่เฒ่าพี่น้อง ยังกินได้เด้อ ดอกนี้เด้ ดอกนี้เด้ โอ้ย ดอกนี้ก็ขาบักใหญ่พี่น้อง อ้าย ลื่น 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 พุ้นน่ะ ว้าย ดอกบักใหญ่บักเตพี่น้อง บักใหญ่บักเต ตึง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  ตึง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  พี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำมูกกะไหลพี่น้อง มันหนาว หนาวหนาวฮ้อนฮ้อน นี่ดอกน้อยอีกดอกหนึ่งพี่น้องเนี่ย ดอกน้อยเอา เว้ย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 พี่น้อง โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ดอกบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เราจะได้แยกดอกเฒ่ากับดอกหนุ่มด้วยวะเนี่ย มันยังแข็งกันตั้นอยู่พี่น้องเอ้ย ยังกินได้จ้ะ ยังกินได้ เบิ่งดู เบิ่งดู อันนี้เด้ แม่นบ่ดอกนี่ ดอกนี้บ่แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้ ผู้เฒ่า เฒ่า ดอกผู้เฒ่า โอ้ย แล้วก็เฒ่าพี่น้องเอ้ย นี่เราดูที่ดอกนี้เป็นไงบ้างเพื่อนๆ เจออีกแล้ว นี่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  โอ้ย ดอกนี้ขาจะเล็กเพื่อนๆ จ๋า ดอกนี้ขาจะเล็กแต่ไม่แก่ ไป นู่นเห็นอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ แต่ดอกมันจะเล็ก โซนนี้ดอกเล็ก ดอกเล็ก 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 โอ้ย บลูเบอร์รี่เต็มป่าเลยเพื่อนๆ ดูบลูเบอร์รี่ ไม่มีที่ตัก ไม่มีที่กระชอนมาด้วย โอ้โห ดิ ดูดิ นี่ นี่ มา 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 นี่ นี่ ดอกเขากำลังตูมๆ นี่ ตูมๆ พี่น้องเนี่ย ถ้าไม่เห็นดอกใหญ่นี่ละมน โอ้ย หัวหักอีกแล้ว จะไม่เห็นนะ ดอกตูมๆ มันนี่เพื่อน นี่ หัวหักอีกแล้วค่ะ โอ้ พี่น้อง บลูเบอร์รี่เต็มเลย โอ้ย เหนื่อยพี่น้องจ๋า โอ้ย บลูเบอร์รี่เต็มเลย ดอกฮาวเมืองบ้าน ดอกฮาวเมืองบ้าน เบิ่งแน่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ เฒ่าบ่ เฒ่าบ่ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันพุ้นน่ะ สะออนมัน เอาไว้นี่แหละให้มันตึงยัง ดอกนี้เด้ ดอกนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้างจ้า ที่รักจ้า เป็นยังไงบ้างจ้า นี่ มันอยากจ่อยพี่น้องดอกเนี่ย แต่ยังกินได้อยู่ กินได้อยู่ แล้วก็แยกโซนเนาะ โซนดอกเฒ่า เดี๋ยวได้มันดอกนี้แม่นเห็ดจ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดอันนั้น บ่แม่น บ่แม่น เดินไปเดินมาเราก็มาจ๊ะเอ๋กันนะจ๊ะ นี่ โอ้ย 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 พี่น้อง โอ้ย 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 เมื่อยพี่น้องปีนเขา นี่ นี่ ดูค่ะ พี่น้องมันชอบออกเขาแบบนี้นะคะ เห็ดอันนี้ชอบออกแบบนี้นะ มาไม่ทันเยอะ หลายดอกเลย ไป อันนี้คือเห็ดเราเก็บได้เมื่อกี้นะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้คือโซนดอกเถา น้อง ขึ้นมาเจอ มันเถาเจอเงออยู่แม่ เถาเจอเงออยู่ กินได้ปะล่ะ กินได้ปะล่ะ โอ้ย กินได้อยู่พี่น้อง ไปแกงได้อยู่ ไปแกงยามหนาวพี่น้อง ยามบ่มีเห็ดกิน โอ้ย นี่เด้ กินได้บ่ เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่เอา มันบ่แซ่บ เอาอยู่ดอกเนี่ย เอาอยู่ ออกมาเนี่ย อันนั้นเด้แม่นอยู่บ่ นั่นแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่นอยู่เด้อ แม่นอยู่เด้อจ้า ดอกตูมๆ มันเนี่ย เราก็จะหาเก็บเอาตัวตูมๆ มันเนาะ นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะท่านผู้ชมเนี่ย แต่ขาบ่ใหญ่ เขาอยู่ยอดเขาแล้วขาบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่เลาะป่าอ้อมแอมเฮามาทันนะมันจะได้ โอ้ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง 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 ไป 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 เออ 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 อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่ มาเลาะเก็บเอาจ้ะ มาเลาะเก็บเอา มันแห้งเนาะ มันแห้ง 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 แต่มันก็ยังน้อยๆ แข็งๆ ให้อยู่ โอ้ย เกือบแมงกินพี่น้องเอ้ย บ่มีมีดตัดขาพี่น้อง บ่ได้เอามีดมา บ่ได้เอามีดมา โอ้ย จ้ะพี่น้อง ว่าจะกลับเจออีกแล้ว <laughs> ว่าจะกลับเดินเลาะลงมาเจออีกแล้ว นี่ ดอกหนุ่มๆ กำลังออกเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นิรมนเอาของกลับไปไว้ที่บ้านแล้วจะเดินทางไปหาเก็บเห็ดผึ้งสายพันธุ์นี้กันนะเพื่อนๆ นะ นิรมนจะพาไปเก็บอีกทีเนาะ พี่น้องเจอข้างทางเลยจ้ะ ข้างทาง อู้ เต็มเลยเพื่อนๆ ว้าว เต็มเลยเพื่อนๆ อู้ ดูดิ ดูดิเพื่อนๆ นี่ นี่ เต็มเลย เต็มเลย ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างบนมีอีกดอกหนึ่งเพื่อน เจ็ด ว้าย พี่น้องเต็มป่าเลย แปด เก้า พี่น้อง 10 ว้าย เต็มเลยพี่น้องเอ้ย มาทัน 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 ดึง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  ดึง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  พี่น้อง พี่น้อง สวยไหม สวยไหมเนี่ย นี่ นี่ มันมักออกนำป่าหัวโล้นอย่างซี่แหละพี่น้อง ข้างทางแบบนี้แหละเห็ดอันนี้ค่ะ โอ้ย มาทันพี่น้องเจอ มาทัน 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 นี่ สี่ดอก สี่ดอก สี่ดอกเนี่ย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สวยไหม สวยไหม ด้านบนมีอีกดอกหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวนิรมนพาไปเก็บ ว้าว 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 สวย งามแฮงพี่น้อง โอ้ย ดีใจ ดีใจ กำลังสิกลับพี่น้อง กำลังจะกลับเลยเนี่ย นี่ ดีกว่าบ่เดินลงมาพี่น้องทางเนี่ย ปื้ย หนึ่ง สอง งามบ่เพื่อนๆ โอ้ ขาเพิ่น โอ้ สองดอก โอ้ ขาเลิกอยู่เนี่ย สามดอก โอ้ งาม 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 เอ้ย สี่ดอกนี่ สี่ดอกแล้วพี่น้อง สี่ดอกแล้ว มา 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 ห้าดอกนี่ โอ้ มีแต่ดอกหนุ่มๆ อ้อๆ พี่น้อง โอ้ย ห้าดอก หกดอกนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย งาม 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 เจอดอกหนุ่มมันดี แต่มันบ่เฒ่าปะ พี่น้องเอ้ย งามหลาย งามหลาย นี่ ดอกหนุ่ม นี่ ว้าย หมู่นี่พี่น้องเอ้ย อันนั้นมาบ่ทันละเฒ่าปะ เฒ่าปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วนะคะ แล้วพี่น้องนี่มาอีก มาอีกเนี่ย เจ็ดแล้วก็แปดดอกเนี่ย โอ้ย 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 โพดโพบักโม่บักแตง แปดดอก เก้าดอก พี่น้อง เก้าดอก เกือบแล้วพี่น้อง เกือบไปย่างลงมาทางนี้แล้ว สามีนิรมนถ่าละ เอ้ย 10 ดอกพี่น้องเนี่ย 10 ดอก ดอกตุ้มๆ มันเนี่ย โอ้ย โพดโพบักโม่หมากแตงนี่พี่น้อง งามคัก งามคัก โอ้ย มีอีกบ่ อันนี้เราต้องมองดีๆ นะเพื่อนๆ ดอกตุ้มๆ นิรมนจะมองไม่ค่อยเห็นมันนะ นี่ นี่ โพดโพบักโม่หมากแตงนี่พี่น้อง นี่ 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 โอ้ย นี่พี่น้องเด้อ นี่สวยไหม สวยไหม ดอกตุ้มๆ มันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ดอกจ้ะ หมู่นี้เราได้ 10 ดอกเพื่อนๆ เดี๋ยวนิรมนจะขึ้นไปเอาข้างบนอีกดอกหนึ่งจ้ะ ไปดูกันต่อ งามบ่ งามบ่พี่น้อง เลิศไหมคะ เลิศไหม สวยไหมเอ่ย อิจฉานิรมนไหมคะ นี่มาเด้อ เห็ดเผิ้งขาลาย เลิศคุปพี่น้อง เลิศคุป เอ้ย เจอเพื่อนอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งเพื่อน อีกดอกหนึ่งนี่ นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นู่นอีกดอกหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เขาหลบ เขาหลบ เขาอยู่ในต้นมอส ต้นมอสนี่พี่น้อง โอ้ งาม โอ้ ขา ขาพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ปื๊ด พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ปื๊ด งามบ่ งามบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ เขาเกิด โอ้ พี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตง งามคัก งามคัก นี่ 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 โอ้ย นี่พี่น้อง นี่ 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 แล้วก็จอดเห็นไหม งามจ้ะ สวยไหม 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 เจออีกแล้วพี่น้อง สองดอก นู่นอีกดอก โอ้ย สี่ดอกพี่น้อง โอ้ย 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 เพื่อนๆ จ้า นี่ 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 ว้าว ขาเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยดอกนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แฮงสิเมือปัดแฮงเห็นเห็ดก็ได้ อุ้ย มีลูกมันด้วย มีลูกมันด้วย โอ้ มีลูกน้อยมันด้วยพี่น้องจ้า นี่ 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 โอ้ มีลูกน้อยมันด้วย โอ้ย ขอพากหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สะออนเห็ด สะออนเห็ดพวก โอ้ ขาบักใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ย โอ้ย ดึงยากพี่น้องเอ้ย แน่น แน่นแฮง แน่นแฮง แน่นแฮงขนาดเลย โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย งาม งาม งามพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย งามคัก งามคัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามคัก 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 งามแน่พี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ อีกสองดอกพี่น้อง ดอกนั้นเฒ่า โอ้ย ก็เราสิเมือแฮงเห็นพี่น้องเอ้ย แฮงสิเมือแฮงเห็นพุ้นน่ะ อ้าย ไปเอาสองดอกนู้น สองดอก สองดอก อีกสองดอก เอ้ย ดอกน้อยอีกดอกนึงพี่น้อง โอ้ย มันเฒ่า มาบ่ทันมัน มาบ่ทันมัน โอ้ย ข้างทางเลยเด้อค่ะ เก็บเห็ดก็ได้ ป่าเห็ดนิรมนก็ได้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่บักเตพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ อ้าย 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 สะออนนำหนูบ่พี่น้อง มาแม่ โอ้ย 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 ยำกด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 เลยเนี่ย โอ้ย ป่านี้มีแต่สายพันธุ์ขาดำเนาะ ขาขาวบ่มีพี่น้อง ป่านี้บ่มีขาขาว พวกดอกนั่นเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ย มีแต่ขาลายดำพี่น้องเอ้ย ขาลายขาวบ่มีป่านี่ โอ้ย เต็มเลยพุ้นน่ะ เต็มเลยพี่น้องพุ้นน่ะ มีแต่ดอกหนุ่มๆ เด้อ มีแต่ดอกหนุ่มๆ มีแต่ดอกหนุ่มๆ พุ้นน่ะพี่น้อง งามบ่ งามบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่างเห็ด อ่างเห็ด ว้าย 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 พุ้นน่ะ ตุมุติมิ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แซ่บแซ่บ กอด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  แกงก็ได้พี่น้องเอ้ย อยากอยู่เก็บโดนๆ ได้ สามีถ่าพี่น้อง ย่านปลาเน่าคารถ ปลามาแต่เอาเลยพี่น้อง มันสิเน่าคารถ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า นี่ละมนจะให้ดู อันนี้แค่ดอกหนุ่มมันนะ ในตะกร้านี่ดอกหนุ่ม เห็ดผึ้งขาลายจ้ะเพื่อนๆ จ๋า นิรมนก็จะพอแล้ว เพราะว่าอันนี้มา example ดูนะ มาเลาะดูเฉยๆ จ้ะ เพราะว่าสามีรอแล้ว นิรมนกลัวปลาที่เอามาจากบ้านสาวสกลมันจะเน่าจ้ะ นิรมนแวะเก็บเห็ดข้างทางเนาะ ป่าเขาหัวโล้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็ดผึ้งขาลายมันจะชอบออกแบบนี้เนาะ ดอกแก่ๆ มันนิรมนใส่ถุงไว้แยกต่างหากเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่ อย่างไรก็นิรมนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิรมนโบเซรุด้วยนะพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า เฮงๆ รวยๆ บ๊ายบาย Love you love you นี่นี่นี่เห็ด แบกเห็ดเมือก่อนเด้อ บัดพี่น้องจ้า นี่ งามบ่ งามบ่